สองวิธีคิด อกหักเสียใจเป็นหนี้อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ให้คุณทำแบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่าตอนนี้คุณกำลังเครียดกับชีวิตนะ นาตาชามี สอง วิธีคิดที่อยากจะเอ่อเอามาช่วย support ทางใจทางความคิดให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ข้อหนึ่งเลยนั่นก็คือ คุณจะต้องห้ามไปนึกถึงอดีตนะ ห้ามไปโฟกัสถึงเรื่องแย่ๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้าหากว่าคุณโฟกัสไปที่เรื่องไหนนะ เรื่องนั้นมันจะขยายใหญ่ขึ้นค่ะ นี่คือกฎฟิสิกส์เลยนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโฟกัสไปที่เรื่องไหน เรื่องนั้นมันจะขยายใหญ่ขึ้นทันทีในหัวของคุณค่ะ มันจะขยายขึ้นทันทีในใจของคุณ ยิ่งคุณโฟกัส ยิ่งคุณนึกถึงมันน่ะ มันจะยิ่งใหญ่ขึ้น คุณจะยิ่งนึกถึงมันมากขึ้น โอเคไหม เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเครียดที่คุณมีปัญหา หนึ่งเลยคุณอย่าไปนึกถึงมันค่ะ คุณอย่าไปโฟกัสมัน โอเคป่ะ โอเคไหมคะ อย่าไปนึกถึงมันนะ If you want a better future, the first thing you need to do is walk out of your past. ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยก็คือให้เดินออกจากอดีตไปซะ อดีตเนี่ยเราแก้ไขไม่ได้ ไม่มีใครแก้มันได้ด้วย แล้วมันไม่มีประโยชน์เลยที่คุณจะเอาความรู้สึกแย่ๆในตอนนั้น มาผสมกับชีวิตปัจจุบันในตอนนี้มันไม่มีประโยชน์ค่ะ โอเคไหม แล้วข้อสองเนี่ยก็คือ ล้มแล้วคุณต้องลุกให้เร็วค่ะ ล้มแล้วต้องลุกให้เร็ว อันนี้เป็น อันนี้มันเป็น mindset ของคนสำเร็จทั่วโลกเลยนะ ใครก็ตามที่เสียใจหรือว่าเจอปัญหาอะไรก็ตามในชีวิตนะ คุณต้องลุกให้เร็วค่ะ คนที่ move on ได้เร็ว ลุกได้เร็ว ปรับความคิดปรับจิตใจได้เร็วอ่ะ คุณจะเห็นโอกาสมากกว่าคนอื่นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียใจอกหักเป็นหนี้หรือว่าอะไรก็ตามในชีวิตเนี่ย ให้คุณลุกให้เร็วที่สุด เพราะว่าคนที่จำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปก็คือคุณ โอเคไหม คุณต้องลุกลุกให้เร็วต้อง move on ให้เร็วค่ะ ถ้าคุณยึดติดอยู่กับอดีตอะไม่ว่าจะ หนึ่ง ปี ห้า ปี สิบ ปีชีวิตคุณก็ยัง stuck อยู่ที่เดิมยังหยุดอยู่ที่เดิม โอเคไหม เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเลย ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยอย่ายึดติดกับสิ่งนั้น อย่าไปโฟกัสให้มันขยายใหญ่ขึ้น และข้อสองเลย ข้อสองนะก็คือคุณจะต้องล้มแล้วลุกให้เร็วค่ะสองข้อนี้นาตาชาใช้มาตลอด และนาตาชาไปศึกษาชีวิตของคนสำเร็จ เขาก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน โอเคไหม และถ้าคลิปนี้ดีนะคะนาตาชาฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันใน YouTube ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ ดิฉันนาตาชา สวัสดีค่ะ